สวัสดีครับพี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้อง FC ถามเข้ามาเหมือนเดิมเลยนะครับเรื่องของลูกสูบนะครับแล้วก็เรื่องของแหวนลูกสูบนะครับ โดยในคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับก็คือ ถ้าหากว่านะครับ FC ถามเข้ามาถ้าหากว่าตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือที่เขาพิมพ์มา มันเลอะเลือนมันจางหายไปนะครับ แล้วเราจะเอาด้านไหนขึ้นบนด้านไหนลงล่างเราจะมีวิธีการดูอย่างไรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับตัวหนังสือมันบ่หายดอกขนาดว่าเอาประกอบเข้าไปชีอยู่ประมาณ10,000 กิโลตัวหนังสือมันยังบ่หายเลยพี่น้องนะ เพราะว่าตัวหนังสือนะครับถ้าแหวนตัวดีๆเขาจะสลักมาเลยไม่ใช่พิมพ์มานะครับไม่ได้เป็นหมึกนะครับพี่น้อง FC นะดังนั้นวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องลักษณะของแหวนนะครับแหวนรถ2จังหวะแหวนรถ4จังหวะนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรมีวิธีการดูอย่างไรอ้าวไปกันเลยครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องครับทีนี้เรามาดูนะครับลักษณะของปากแหวนรถ2จังหวะกันก่อนเลยนะครับปากแหวนรถ2จังหวะที่จำได้นะครับที่จำได้มันจะมีอยู่2แบบลักษณะของปากแหวนนะครับปากแหวนคือตรงไหนนะครับปากแหวนก็คือตรงนี้นะครับ ปากแหวนของรถ2จังหวะนะครับจะต้องมีสลักล็อกตำแหน่งไว้นะครับดังนั้นปากแหวนของรถ2จังหวะนั้นนะครับจะต้องมีนะครับร่องบากร่องเว้านะครับสำหรับการใส่แหวนนะครับพี่น้อง FC อันดับแรกเลยเราพูดถึงเรื่องของปากแหวนก่อนนะเพราะว่าเวลาเราประกอบเข้าไปกับลูกสูบมันจะมีสลักล็อกปากแหวนตำแหน่งปากแหวนไว้นะครับปากแหวนแบบที่หนึ่งที่ผมจำได้นะครับ ที่ผมจำได้นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับปากแหวนนะ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปากแหวนแบบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะปากแหวนแบบที่หนึ่งนะครับแล้วก็ปากแหวนแบบที่สองนะครับลักษณะคล้ายกันเลยนะครับพี่น้อง FC นะ ปากแหวนแบบที่สองนะครับมันจะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลมด้านบนนะครับครึ่งวงกลม นะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ เหมือนกันเลยดูให้ตรงกันแล้วกันนะครับพี่น้อง FC นะ นี่นะครับปากแหวนนะครับมันจะมีอยู่2ลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านนะ ตัวแรกนะครับตัวแรกจะอยู่ใน ค่าย H นะครับกับค่าย K นะครับส่วนมากจะเจออยู่ค่าย H กับค่าย K นะตัวที่2นี้จะอยู่ค่าย Y นะครับกับค่าย S นะครับพี่น้อง FC นะ นี่ก็คือลักษณะของปากแหวนนะครับพี่น้อง FC นะปากแหวน ของรถ2จังหวะจะมีอยู่2แบบ ตามนี้เลยนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นเวลาเราประกอบนะครับมันจะมีสลักนะครับมันจะมีสลักมาวางอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะครับแหวนมันก็จะเป็นแบบนี้ทั้ง2ด้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นสลักมาวางตรงนี้เหมือนกันนะครับพี่น้อง FC นะ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ปากแหวนมันเลื่อนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้รถไปนะครับแหวนมันจะเลื่อนไปรอบตัวนะครับแหวนมันจะเลื่อนไปรอบตัว ทีนี้ถ้าเป็นรถ2จังหวะแหวนมันเลื่อนไปรอบตัวแหวนมันจะไปติดขัดกับช่องพอร์ตทำให้แหวนหักนั่นเองนะครับดังนั้นจะต้องทำการล็อกสลักอาจจะต้องมีสลักล็อกปากแหวนตำแหน่งแหวนไว้นะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้เรามาดูปากแหวนของ รถ4จังหวะกันบ้างนะครับวันนี้ผมจะควบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอไซค์นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับว่าจะมี หน้าตาของปากแหวนเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาที่ว่าเราจะเอาด้านไหนขึ้นบนด้านไหนลงล่างนะครับในกรณีที่ ตัวหนังสือกำกับมานะครับมันเลือนลางจางหายไปแต่ที่แน่ๆผมว่ามันไม่หายหรอกนะครับ เอาละครับอันดับแรกนะครับเรามาดูลักษณะของปากแหวนนะครับในรถ4จังหวะนะครับจะมีแบบไหนให้พี่น้องได้เห็นกันบ่อยๆนะครับอันดับแรกเลย ตรงนี้เลยนะครับอันดับแรกนี่นะครับหน้าตาของปากแหวนนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ปากแหวนนะครับ ขอบโค้งนะครับขอบโค้ง นะครับอันนี้ก็คือปากแหวนแบบที่1นะครับปากแหวนแบบที่1นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านนะให้เราสังเกตดูดีๆขอบนะครับขอบโค้งนะครับขอบโค้งนะครับ ปากแหวนตัวที่1นะครับขอบมันจะเป็นลักษณะมุมโค้งอย่างที่ทุกท่านได้เห็นขอบนอกนะครับอันนี้ขอบนอกนะ ขอบนอกจะเป็นมุมโค้งแบบนี้นะครับแล้วปากแหวนแบบที่2นะครับแบบที่2ก็ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ ปากแหวนตัวที่2นะครับ นี่ไงนะครับปากแหวนตัวที่2ขอบจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ขอบจะเป็นเหลี่ยมอันแรกขอบมนนะครับ ขอบมน หรือว่าขอบโค้งนั่นเองอันที่สองขอบเหลี่ยมนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับ นี่แหละนะครับสิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะครับก็คือถ้าหากว่าตัวอักษรตัวหนังสือมันเลือนลางจางหายไปให้เราดูตรงขอบด้วยนะครับตัวไหนอยู่ล่างตัวไหนอยู่บนนะครับแหวนตัวล่างเนี่ยขอบมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับเรามือลูบขอบนอกดูก็ได้นะครับพี่น้อง FC นะอ้าวลำดับต่อมานะครับแหวนที่เรามักจะเจอนะครับ ใน เขาเรียกว่า ในรถยนต์นะครับในรถยนต์หรือว่าเครื่องยนต์เล็กนะครับพี่น้อง FC นะจริงๆแล้วแหวนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านนะ นี่นะครับ นี่นะครับขอบนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะอันนี้แบบที่3นะครับ แหวนตัวนี้นะครับแหวนที่มีหน้าตาร่องบากแบบนี้นะครับให้เอาร่องบากลงด้านล่างนะครับเอาร่องบากลงด้านล่างนะ แหวนกวาดน้ำมันนะครับแหวนกวาดตัวนี้เขาจะเรียกว่าแหวนข้างบนเป็นอัดข้างล่างเป็นกวาดน้ำมันนะครับแหวนตัวนี้มักจะอยู่ร่องที่3นะครับแหวนตัวนี้มักจะอยู่ร่องที่3นะครับพี่น้อง FC นะ ก็จะเรียกว่าอะไรแหวนขอบล่างมีเหลี่ยมนะครับ ขอบล่างนะครับ มีเหลี่ยม นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC นะ ในส่วนของแหวนลานนะครับแหวนลานผมจะยกตัวอย่างของแหวนลานมอไซค์กันก่อนนะ แหวนลานนะครับพี่น้อง FC นะ มันจะมีแหวนอยู่3ตัวในชุดแหวนลานนะครับพี่น้อง FC นะ แหวนลานตัวบนนะครับก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับขอบมันเท่ากันอยู่แล้วไอ้แหวนลานตัวหยักๆนะครับแหวนลานตัวหยักๆนะครับพี่น้อง FC นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง FC นะตรงข้อต่อนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราซูมดูดีๆนะครับข้อต่อนะด้านบนเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราใส่นะครับในกรณีที่เป็นแหวนลานนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาขึ้นบนเอาลงล่างนะครับสำหรับรอยต่อตรงนี้นะครับสำหรับรอยต่อตรงนี้นี่ปากแหวนตรงนี้นะครับเห็นไหมรอยต่อนะครับ รอยต่อตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเอาขึ้นบนลงล่างผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีผลอะไรนะแต่ตามหลักตามทฤษฎีเอาขึ้นบนแบบนี้นะครับเอาขึ้นบนแบบนี้เลย นะครับตรงนี้นะครับให้เข้าใจตามนี้ นะครับพี่น้อง FC นะ ส่วนมากแหวนที่เราเจอนะครับก็จะเป็นหน้าตาในลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้นะครับเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าแหวนนะครับแหวนส่วนมากมันจะเป็นลักษณะ เหมือนจานเหมือนกระทะนะครับเราจะเอาขึ้นด้านบนนะครับเราจะเอาขึ้นด้านบนอินนะครับ นี่นะครับพี่น้อง FC เราจะขึ้นด้านบนเสมอนะครับพี่น้อง FC นะ ตัวอักษรถ้าเขามีกำกับมานะครับก็จะต้องเอาตัวอักษรขึ้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง FC นะในกรณีที่ เรา ไม่มีตัวอักษรที่กำกับมาเราก็ดูตามนี้เลยนะครับขอบนอกนะครับขอบนอกขอบในนี่มันจะไม่เท่ากันนะครับทุกท่านนะให้ดูดีๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่ถามเข้ามาว่า นะครับท่านที่ถามเข้ามาว่า แหวนถ้าไม่มีตัวอักษรในกรณีแหวนใหม่ให้เราดูตามนี้เลยนะครับข้างในมันจะเล็กกว่าข้างนอกนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาเวอร์เนียวัดขอบนอกให้พี่น้อง FC ได้ดูนะ ตรงนี้นะครับผมขอวัดขอบในก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาเวอร์เนียจับขอบในนะครับพี่น้อง FC นะ แหวนผมจับมาแล้วหลายยี่ห้อนะครับเหมือนกันเลยนะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้ผมจับขอบในนะ ดูดีๆนะครับขอบในนะครับนี่ตรงนี้เป็นขอบในนะผมยังไม่ได้จับเต็มหน้านะครับเนี่ยผมไม่ได้จับเต็มหน้านะ ผมจับขอบในนะครับพี่น้อง FC เรามาดูกันนะครับว่า มันจะอยู่ที่กี่มิลลิเมตรนะครับวันนี้ผมขอซูมขยายนะครับพี่น้อง FC นะ ตรงนี้นะครับมันเหลืออยู่นิดนึงนะครับเหลืออยู่นิดนึงจะได้1มิลนะครับมันก็อยู่ประมาณ 0.75 นะครับ 0.75 ประมาณนี้ไม่ใช่สิ 0.85 นะครับพี่น้อง FC นะ ก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมอยู่ช่วงนี้แหละนะครับทีนี้นะครับผมจะวัดนะครับวันนี้วัดขอบในนะครับทีนี้ผมจะวัดขอบนอกนะครับผมจะวัดขอบนอกของแหวนให้ดูนะครับอันนี้เราจับขอบนอกนะครับ ขอบนอกเราจะสังเกตได้ว่ามันขึ้นมาที่1มิลพอดีพอดีนะครับเห็นไหม นะครับขอบนอกกับขอบในนะครับถ้าเราดูดีๆนะครับแหวนมันจะไม่เท่ากันนะครับพี่น้อง FC มันก็จะมาเข้าตามตำราอันที่1เป๊ะเลยนะครับเห็นไหมมันจะต่างอยู่ประมาณ 1-2 ไมครอน เขาเรียกว่าไมครอนหรือเปล่าเศษเสี้ยวของมิลนะครับเห็นไหมนะครับมันก็จะมาเข้าตำรานี้ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง FC นะแหวนที่มีอยู่กับผมตอนนี้ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับกองอยู่ตรงนี้ผมวัดแล้วเหมือนกันหมดเลยนะครับขอบนอกใหญ่กว่าขอบในนะครับพี่น้อง FC นี่แหละก็คือวิธีการสังเกตนะครับเวลาเรา หาแหวนได้แหวนมาแหวนไม่มีตัวอักษรเราดูเลยนะครับมันโค้งฝั่งไหนนะครับมันโค้งฝั่งไหนเพราะว่าฝั่งข้างล่างมันเป็นเส้นตรงอยู่แล้วฝั่งข้างล่างเป็นเส้นตรงฝั่งข้างบนมันจะเฉียงเป็นคางหมูแบบนี้ให้เราเอามือลูบดูให้เราสังเกตดูดีๆนะครับด้านไหนจะอยู่บนด้านไหนจะอยู่ล่างนะครับให้เราสังเกตตามนี้เลย นะครับด้านที่เฉียงนะครับมันจะเป็นแหวนมันจะเป็นลักษณะก้นกระทะแบบนี้นะครับเราก็เอาขึ้นด้านบนแค่นั้นเองนะครับพี่น้อง FC นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในกรณีนะครับที่เป็นแหวนเก่านะครับในกรณีที่เป็นแหวนเก่าถ้าหากว่าเราถอดจากลูกสูบออกมาไม่ว่าจะถอดลูกสูบมาทำอะไรก็ตามนะครับให้เราสังเกตด้านล่าง นะครับด้านล่างมันจะเงา ตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างผมถอดออกมาเมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ด้านบน นะครับพี่น้อง FC นะเราจะสังเกตได้นะครับด้านล่างมันจะเงาด้านบนมันจะไม่เงานะครับแหวนนะครับเราสังเกตได้ง่ายๆในกรณีที่เป็นแหวนเก่านะครับอันนี้ ตัวอักษรไม่รู้หายไปไหนนะครับมันนานแล้วนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับการดูแหวนในกรณีที่แหวนของเรานะครับไม่มีตัวอักษรกำกับมานั่นเองนะครับหรือว่าตัวอักษรมันเลือนลางจางหายไปหรือว่าเราอาจจะถอดนะครับเอาลูกสูบออกมาขัดเขม่านะครับขัดแต่งร่องแหวนนะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับพี่น้อง FC เอาละนะครับในคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ